เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาพบกับ Bayonetta ในตอนที่ 4 กับบทที่ 3 ที่ชื่อว่า The Burning Ground นะครับผม พื้นที่มอดไหม้นั่นเอง แต่ว่ามันจะไหม้ได้ไง เดี๋ยวต้องไปดูข้างใน สรุปเรามาที่นี่เพื่ออะไรนะ มาตามหาหินใช่ไหม <laughs> รู้สึกมันห่างไกลไม่ห่างไกลความจริงเหลือเกิน ไอ้อะไรทำไมเราอยู่แล้วได้ เจ้าเป็นคนที่ปลุกข้าจากการหลับไหลอันยาวนานหรือเปล่า จากโลกในแสงสว่างของข้าและอัญเชิญข้ามายังโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายแบบนี้ ตัวเจ้านี่มีกลิ่นอายของโลกแห่งความมืดอยู่นะ ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังทำพันธสัญญากับความมืดเพื่อแลกเปลี่ยนพลังแม่มดมาอีก หมายถึงเรามืดอยู่แล้วแล้วไปเอาพลังมาเพิ่มใช่ปะ ว่ากันว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่คนหนึ่งจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มานานมาแล้ว บอกสิลูกของข้าเจ้าชื่ออะไร
あんたみたいな冴えないやつが私と契約なんて
ถ้าฉันเป็นลูกนายจริงๆฉันว่าฉันคงเป็นแม่มดที่น่าเกลียดมากเลยล่ะ
釣り合うと思ってるの？
ใช่ไหมล่ะ
それにしてもあなたずいぶん
สำคัญหน้าตานายหน้าตาแบบเนี้ยถ้าฉันเคยเจอฉันว่าฉันคงไม่มีวันลืมแง่เลย
個性的な顔してる。
หน้าตาชวนฝันร้าย
どこかで会ったかしら。
ฉันว่าฉันเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ แปลว่าไม่เคยเจอเหรอทางนั้นก็ ขออภัย นี่มันก็มังกรสองหัวไม่ใช่เหรอ แล้วก็มันมีหน้าตรงเนี้ย ถ้าเจ้าไม่ใช่คนที่ปลุกข้า งั้นเลือกเจ้ากับข้าก็ไม่คู่ควร
どこへ行くの？
มองไปทางไหนกันนะฮะ
私の話がまだ終わってないでしょ。
นายยังไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าฉันเก่งแค่ไหนน่ะ
魔女家業も大変でね。
นี่รู้ไหมเพื่อนฉันในนรกอ่ะ
地獄のお友達がお腹が空いたってうるさいのよ。
ชอบมากเลยแหละที่เวลาฉันจัดการพวกเทพอย่างพวกนายนะ
あんたが獲物なら奴らもきっと満足するわ。
ถ้าฉันจัดการนายไปได้ซะ ฉันว่าเพื่อนฉันน่าจะหุบปากสักพักหนึ่งเลยนะ คือหมายถึงโลดันเวลาเราจัดการตัวกากๆได้มันก็จะบ่นใช่ไหม <laughs> ต้องตบเทพให้ได้สักตัวใช่ไหมตามนั้น มันบอกว่าถ้าเราไม่ใช่คนที่ปลุกมันมาเรางั้นเรากับมันก็ไม่มีเรื่องต้องคุยกันประมาณว่าไม่สนใจละไม่สน โอเคนางเอกก็บอกเฮ้ยนายมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนั้นยังไม่รู้เลยว่าฉันเก่งแค่ไหน เพราะว่ามันไม่อยากยุ่งกับเราเพราะว่าเราแบบไม่ใช่ไงไม่ใช่คนที่ใช่อะ เฮ้ย โอ้นี่มันตัวมันเดี๋ยวนะตัวมันเป็นไฟเหรอเอ้าแล้วมันก็เป็นเทพเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มาถึงทรมานแม่งก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยวนะเก็บอาวุธก่อน จะ หลบจะหลบ เอ้ยย่าตายไป มันตีไม่ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวดูดิพอตีแล้ว มันไปเนี่ยมันตีแล้วมันเหมือนมันโดนไฟอ่ะเดี๋ยวแล้วผมจะจัดการยังไงวะ ถ้ามันโดนไฟใช่ป่ะงั้นต้องหาน้ำเรามี skill น้ำไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่มีไง นี่เปลี่ยนเป็นดาบ อ๋อทางนั้นก็ต้องจัดการในโลกเวทมนต์เท่านั้นใช่ไหมได้จัดไป ย่อจ่อ จ่อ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  ปุ๊บบอกเลยไม่ได้แดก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 หรอก มา ปุ๊บอ้าววืดว่ะเฮ้ย งั้นก็เอาตามนี้แล้วกันตุ๊บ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  อุ๊บโดนไปหน่อยดีวะ โอ้ย นี่กูทรมานแม่งเลยนี่ไงนี่ตีไม่ได้เหรอ เราข้ามไม่ได้เฉพาะในโหมดเวลาหยุดเวลาเท่านั้นนะโหมดปกติสู้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันตัวมันร้อนมาก เอาซะหน่อยโอ้ ไดโก เวลาที่ผมเล่นด่านหนึ่งจบอะผมก็จะไปเล่นเองอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเก็บของที่มันยังหาไม่ครบอะ เฮ้ยได้กระสุน โอเค แล้วบางทีคะแนนมันก็ กากเหลือเกิน <laughs> นี่ต้องไปเล่นเก็บคะแนนได้ใหม่ ปุ๊บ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  นี่เราลุยไปได้เลยใช่ไหม งั้นก็ นี้แล้วกัน อ้าวไม่มีอะไร <laughs> มันพังเข้ามาเฉยๆนะ เฮ้ยไปไม่ได้แน่นอน เนี่ยเมืองปกติมันกลายเป็นเมืองนรกไปแล้วอ่ะเพราะอะไรวะ เพราะเราไปยิงหน้าเทพเหรอโอ้โห ระยำละ <laughs> อ๋อ โอ้นั่นไงมันเดี๋ยวนะมันตัวอะไรเนี่ย เอ้า อ๋อโอ้โหปลิว ไอเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตก เกือบตายละ เอ้าโอ้โหอะไรวะไม่น่าโดนตีเลยไม่งั้นก็โดนอาเบดแล้วเมื่อกี้ ก็เซ็ง แล้วคนที่นี่มันไปไหนหมดเอาไม้แล้ว <laughs> ศัตรูเกมนี้มันเยอะเนาะเปิดมาได้ตลอด อันนี้มาเป็นหมาเหล็กเลยหมาหรือเปล่าหรือว่านก มันชื่อว่า fairness ความยุติธรรมนะครับผมความเสมอภาค โอ้โห เพลงใหม่มาด้วย โอ้โหใช้พลังเวทมนต์ไม่ได้เหรอหรือผมกดไม่ถูกจังหวะหรือผมกดไม่ถูกจังหวะเลยใช้พลังไม่ได้ โอ้โหตายหาแล้ว <laughs> เปิดศัตรูตัวใหม่นี่ผมว่าผมต้องตายก่อนเป็นอย่างน้อยหนึ่งทีแน่แน่ๆเลยวะ เนี่ยมันใช้พลังแม่มดมันใช้พลังแม่มดไม่ได้อะทำไมวะ เนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ยมึนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ทำขนาดนี้ฆ่ากูเลยเหรอเดี๋ยวนะ ผมมีตัวช่วยไหม มีอันหนึ่งไว้ <laughs> มาขอใช้หน่อยไม่ไหว โอเคออก โอ้โหมันยิงอัดหน้า โอ้โหทำงี้เอากูไปเล่นบ้านเลยไหม โอ้โหมันกัดโอ้ย อะไรมันจะเก่งขนาดนั้นวะ โอ้โหดูดิ โอ้งานนี้กูตายแน่เลย ลบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเตะสักทีโอ้เมื่อกี้ได้แล้วแต่ว่าแม่งโดนลาวาไอ้ห่าแล้วดูดิเลือด <laughs> ดูเลือดผมสิ โอ้ย เอ้ยจะตายแล้วไม่ใช่มานะกูเนี่ย เดี๋ยว นี่ยิงแม่งจะตายแล้วกัน <laughs> วิธีของคนขี้ขลาดนี่ไงตายไปดิ <laughs> โอ้โคตรนูบอะ เอาปืนยิงมันเฉยอะ โอ้ความกากนี่เอ้าแล้วไปไม่ได้ตรงนั้น โอ้ทำไมมาเป็นครึ่งหนึ่งล่ะ ไอ้นี่ผมรู้แล้วพอเก็บแล้วมันจะทำให้พอไปหาโรดันใช่ป่ะมันจะทำเป็นอาวุธให้เราได้ โอ้ว่าแต่โรดันมึงอยู่ไหนเนี่ย เออมันมาแค่ครึ่งเดียววะ ใช่มันหันเป็นครึ่งเดียว มันครึ่งเดียวเพราะผมทำได้ไม่ดีใช่ป่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยชบเฮ้ยชบ เออเออเออ เออ มาดูดเลือดก่อนไม่ใช่ดูดเลือดนะมันเป็นเลือดอยู่ข้างใน โอ้โหด่านนี้ยากว่ะ <laughs> นี่เพิ่งจะด่าน4นะเนี่ยเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อน ชบชบ เออ เออ เอาเดี๋ยวนะมีอะไร ลิฟต์อ๋อ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรอ๋อนี่มันก็ที่เดิมนี่ใช่ปะมันแค่กลายเป็นสมรภูมิมอดไหม <laughs> สมรภูมิมอดเอ้าไปเก็บเลือดมาจากไหนวะ เอ้าแล้วตอนนี้ผมต้องไปทางไหนต่อวะ จำทางไม่เคยได้เลยเดี๋ยวลองไปมั่วๆดูแล้วกัน ทางนี้เหรอมันดูคุ้นๆนะ ใช่ใช่ ไม่น่าใช่วะ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าให้ไปโอเคงั้นไปทางนู้นแล้วกัน ไอ้ชุบ ไอ้ชุบ ไอ้พื้นเนี่ยเราเหยียบทีเลือดเราก็ลดเลยนะ น่ามาถูกไหม ถูกปะเหมือนถูกนะเออถูกเว้ย โอเค ตรงนี้ไม่ต้องถามนะว่าทำยังไงเราก็ต้องหยุดเวลาต้องสโลว์เวลาแต่ก่อนหน้านั้นขอช็อปแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยไปตุนของมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เผื่อจะได้ไม่ต้องตายซ้ำซากนะ เดี๋ยวนะ เพราะ แล้วไปได้ไงเอาไปเลยเหรออ๋อตัวเรานี่คือเร็วกว่าไฟโอ้ยเดี๋ยว เอ้าเกิดอะไรขึ้นเอ้าอ๋อปิดไปไม่ได้ แล้วมันยืนมองอะไรมันหนีไปหมดแล้ว <laughs> หนีไปธรรมดามันไม่ได้มันไม่คูลใช่ไหม เมื่อกี้พูดว่าอะไรซับก็ไม่ขึ้น เอานี่เราเดินบนเอาเดินอ๋อเดินบนได้แล้วพระจันทร์มาแล้วนี่มันมืดแล้วนี่หว่าโอเคเราเคยเป็นแม่มดแสงจันทร์นะฮะ ต่อแต่ เอ้ยเดี๋ยวนะมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แกล็บ โอ้ย เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยว เออเออ เออ เออเออ เรียบร้อยโอ้โหซัดให้โดนไฟได้ด้วยว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เราต้องขึ้นใช่ไหม ไม่น่าใช่แล้วไปทางไหนวะตรงนี้ก็มีไฟ หรือว่าลง เอ๊บชบ เอ๊บชบอ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะใกล้ตายแล้วขอกดยาแป๊บนึงมาเรียบร้อย อ๋อนี่ไงเจอละ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ เฮ้บชวับนี่ เฮ้บชวับ แล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบโดนละ โหเสียหลักเสียหลักชวับชวับ เออ ไปทางนี้ข้างล่าง แล้วก็ ดูแล้วมันน่าจะนี่ไงล่ะ <laughs> ว่าแล้วว่ามันต้องแบบมาเป็นช่วงๆนะแล้วใช่ว่า วุบ โอ้ย โอ้ ว่าแล้วกูต้องไม่ได้ <laughs> ไม่ได้หนีไปได้ง่ายๆแน่นอนโอ้โหแล้วแบบไฟไล่มาเลยเหรอโอ้โหชิบหายละเดี๋ยวตก เอาให้ขึ้นข้างบนก็ไม่บอก ได้ โอ้โห ความเวอร์นี้ เอ้ยเกือบกดไม่ทันอีกแล้ว นี่ กดแล้วให้กดรัวๆไปเลยนะ <laughs> อย่าไปรอกดตรงจังหวะแม่งตายห่าเอ้าโดน damage จากไหนวะ ไปโดนตอนที่มันชะงักหน่อยหนึ่งแล้วโอเค เกี่ยวกับแม่มดอัมบราโอ้โหมี3เล่มเลยเหรอเล่มเดียวกูก็ไม่ <laughs> เล่มเดียวก็อ่านไม่ไหวแล้วเยอะขนาดนั้น มืออีกแล้วไม่อยากโอ้ เพิ่มเติมคือ2ตัวด้วย โอ้โห เดี๋ยวขอสวดมนต์ก่อนล่วงหน้าเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันกัดแรงมากอะดูดิ ก็อยากให้มันกัดดีวะ แต่มันทำไม่ได้ <laughs> มันใช้พลังแม่มดก็ไม่ได้ด้วยนะประเด็น นี่ไงได้ละ เหยียบหน้ายู่หมดอะ มามึงมาเอ้า เอ้ยได้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ กูไม่ตายด้วยว่ะเฮ้ยโอ้ เดี๋ยวนะ มา โอ้ ยิงแม่งเลย combo ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วกูตีธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้ยาซูมิ มา อ๋อนี่เนี่ยต้อง มา เอ้ยกูจะดักมันตบมันพ่นไฟใส่ไอ้ โอ้มึงก็ <laughs> ได้มึงทำอย่างนี้ใช่ไหมกูก็มี ยิงไกลกูก็มีปืนเนี่ยเอามันเหมือนวะเฮ้ย ลาก่อน โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ โอ้ยอย่าบอกนะอย่ามาไม่จบ โอ้โหแม่ง โอ้ได้เวลา cutscene แล้วครับ ดูตูดนั่นสิ อันนี้นี่ยิงอะไรเอ้ยเอาให้กดก็บอกเอ้ โอ้โห ได้เต็มเลยวะ อะไรมันจะเก่งขนาดนั้น นี่นะ เรียบร้อย โอ้หน้าแดงหมดแล้วกู นี่ตามสูตรนะตามสูตร <laughs> เวลาเรามาที่ใหม่ๆให้เราย้อนหลังนะไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามมันจะมีของเสมอ เอ้ย Broken Moon Pearl อ๋อผมเก็บครบแล้วเหรอ ถ้าเก็บครบมันจะเพิ่ม limit นะฮะเพิ่ม limit พลังที่เราไว้เนี่ยใช้ปิดฉากศัตรูได้ทีเดียวอ่ะ แต่ตอนนี้ผมหน้าแดงแล้วนะเขินละ โอเค โอ้โห โอ้ยงานนี้ผมว่าไม่น่ารอดงั้นก็โอเค <laughs> ไปเติมพลังมาแล้ว เฮ้ยมันพูดได้เหรอเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ได้ต้องรอ มึงไม่ตีเหรอเฮ้ย มึงจะร้องหาอะไร <laughs> มันไม่ตีอ่ะ ตีละ ตายไป เอา ดันไปสอยมันเด็ก แม่งน่ารำคาญฆ่าแม่งแล้วกัน <laughs> เอาไป16 ตัน โอเคอาวุธมันมา ตรงนี้ถ้าโดนไปนี่เลือดหายแน่นอน โอเค โอ้โห โอ้โหกูเพิ่งจะพูดอยู่ <laughs> ตายแล้วเล่นอย่างนี้แต่ดีนะเลือดว่ามันไม่หายเยอะเท่าไหร่ โอ้วิกฤตสุสานคาตาคอมส์ โอ้ น่าจะต้องลุยบอสโอ้แล้วเจอตรงนี้อีกแล้ว ซื้อไหม ไม่ซื้อ ไปเลยแล้วกัน เรื่องเราพอมีอยู่ ไป แล้วตายแล้วอย่ามาร้องนะ <laughs> โอเค อันนี้เช็ค เอาอ่านไม่ทัน อ่านใหม่ มีของที่เหมือนประตูวาร์ปโบราณด้วย ดูเหมือนว่าข้างล่างนี้มันน่าจะมีหลักฐานอารยธรรมโบราณที่สร้างสุสานนี่มากกว่านี้นะที่เนี่ย เหรอ โอเคงั้นไปกัน แต่ว่านางเอกบอกว่านางเอกเคยเห็นมันแล้วใช่ไหมไอเทพหน้าหมานั่นนะเจ้าโอ้ จริงๆมันก็เป็นมังกรสองหัวแล้วมันก็มีหน้าอีกด้านหนึ่งอะนะ เอ้าแล้วกูจะไปไงวะเนี่ย แม่งเล่นตัดทางอย่างนี้เลย เอางั้นก็ต้องเปิดประตูวาร์ปใช่ปะโอ้ก่อนเปิดประตูวาร์ปเอามอนให้กูตึบก่อนใช่ไหม อ่ะ เออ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  เออ เออ no damage ไปว่ะ มันน่าจะทำ no damage แล้ว รีเลือดให้หน่อยนะ โอเคนี่ไงว่าละ ไป มีแสงสาดส่องมาจากประตูด้วย ดูเหมือนว่าบรรยากาศมันจะอ๋ออีกด้านหนึ่งนี่มันคนละเรื่องกับที่นี่เลย งั้นไป อ้าว <laughs> เหมือนมาจากสวรรค์มาจากนรกไปอยู่สู่สวรรค์น่ะ สวนแห่งแสงพาราไดโซนี่ไงเป็นสวรรค์จริงๆด้วยสวนแห่งแสง อ๋องั้นที่เราอยู่เมื่อกี้มันโลกมนุษย์ใช่ปะ เปาะเข้าให้ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อต้องไงนี่โดดเหยียบน้ำนะโอเคเกือบตกตายหาแล้ว นี่เราอยู่ที่สวนแห่งแสงใช่ปะ อย่าบอกนะเราต้องมาเอาพลังเพิ่มอีก <laughs> มันก็จะเป็นกันนะเราต้องเก็บพลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยนี่ไงโอ้โหของดี หัวใจแม่มดที่แตกสลายนะครับผมขาดอีกอันเดียวผมก็จะไอ้นี่ได้ละอะไรวะเพิ่มขีดจำกัดของเลือด จริงๆมันก็มีในร้านของโรดันนะแต่ว่าคือมันแบบอารมณ์มันประมาณมีให้เก็บ7ชิ้นต้องซื้อชิ้นหนึ่งประมาณนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บจนครบหรือว่าไปซื้อในโรดันเลยเลือดเราก็จะเต็มหลอดเลยนะมันจะเป็นแท็กติกไว้ได้นี่มันอมยิ้มนี่ <laughs> อารมณ์มันอมยิ้ม เรียบร้อย use ใช้แล้วน่าจะทำให้ฟื้นเวลาที่พังไปได้อะถ้าผมเดานะเพราะมันเป็นรูปนาฬิกาทราย ใช่ไหม หมุนย้อนเวลากลับใช่ปะ นี่เดาละ เดาไม่ผิด ดูเหมือนว่าจะเป็นนาฬิกาทรายแปลกๆนะแล้วก็จะย้อนเวลาได้ด้วยWhat one was broken in our world again อันที่พังกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้ง พลังนี่ยังอยู่ในมิติอีกหรือเปล่าเนื้อ อ๋อ โอเคแปลว่าสะพานที่หักมันกลับมาละ ตรงนี้เรากระโดดไปเลยได้ไหม ผมว่า หรือว่าต้องดึงอีกทีหนึ่งวะ คันโยกเนี่ยขอดึงเล่นอีกทีหนึ่งดิ <laughs> มาเราพร้อมไปกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ผมจะ ย้อนกลับไปได้ไงอ๋อไม่น่าต้องคิดอะไรให้เยอะเนาะฮัชวุบ ฮัชวุบ เออเอ้า <laughs> ตกมันก็ไม่ตายดีหว่าบ้าอ๋อมันแค่ปีนขึ้นไปเฉยๆป่ะ นี่เรียบร้อยกลับมาสู่ความเป็นจริงที่โหดร้ายเอ้า ทำไมมึงไม่ซ่อม เช็ค เอาเนี่ยทำไมมันไม่ซ่อมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หินที่ร่วงลงไปทำให้สะพานพังมีแค่ทะเลลาวาเดี๋ยวว่ามึงมีปัญหากับกูละ <laughs> อ๋อนึกออกแล้ว นี่ไงโถเอ้ยเราก็โง่ตั้งนานต้องใช้ตรงนี้นางเอกมันก็ถามอยู่ว่ามันจะได้ผลกับอีกมิติไหม มันก็ต้องได้เดี๋ยววะเพราะถ้าไม่ได้กูก็ไม่รู้จะผ่านอะไรเลยนะ แป๊บแล้วใช้ได้ทีเดียวเองนะน่าเสียดายมากเลย ว้าบซ่อมเรียบร้อยตอนที่ผมออกมาประตูมันปิดแล้วนะเห็นปะไปไม่ได้ละ เดี๋ยวโอ้โห มาขนาดนี้เอากูไปเล่นบ้านเลยไหม อย่าเพิ่งสู้ตรงนี้ดีกว่ามันเสียเปรียบนะอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ล็อกด้วยแล้วผมว่าเขาไม่น่าจะให้สู้เอาแล้วมึงก็พังอีกด้วยนะ สู้ไหม สู้ไม่สู้เอามันอ๋อหายไปหมดแล้วอ๋อเราจะสู้ไม่สู้ก็ได้ใช่ปะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพังโอ้โหอะไรอย่างงี้เลยเหรอโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางอยู่ไหนทางมึงอยู่ไหนกู จำเอาโอเคขอบใจที่เป็น cutscene ไม่งั้นผมก็ไม่รู้จะไปทางไหน บินเข้าไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ๋อมันล็อกเป้า มันล็อกเป้าว่าจะยิงไฟไปตรงไหนใครล็อกวะ เฮ้ยเจ้าโอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดก เดี๋ยวหลบก่อน แค่ อ้าวสงสัยจะคิดเยอะไป เอ๊บมาตรงนี้ เขาจะ หินมันน่าจะพังนะตามสูตรแต่ไม่พังวะ แล้วไงต่อ ก็ไม่มีอะไรนี่ ไปตรงนั้นไม่ต้องเรามาเอาของก่อน เฮ้ยครบแล้วเหรอบล็อกเก็ตวิชาร์จ นั่นแหละได้4ชิ้นแล้วเลือดก็จะเพิ่มสูงสุด แล้วมึงก็ไม่เพิ่มให้เต็มหลอดด้วยนะ <laughs> แม่งโคตรใจร้ายเลย ตามสูตรมึงต้องเพิ่มให้เต็มหลอดดิวะ โอเค งั้นเราไปกันต่อ ไม่เพิ่มก็ช่างมัน เอ๊ะเราต้องขึ้นไปข้างบนละ แล้วตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในมิติไหน อ๋อนี่ไงแสงจันทร์มาได้เวลาไต่กำแพง เพราะถ้าเกิดในมิติปกตินี่ผมว่าคนอื่นมันน่าจะตายหากันหมดแล้วนะ ไม่น่าเหลือรอด เล่นแบบระเบิดเถิดเทิงขนาดนี้แต่ผมว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นอีกมิติเวลานะแต่ดูแล้วไม่น่าใช่ว่ะ ไปตอนนี้ผมก็ไม่เห็นคนอื่นเลยนะไม่เห็นแบบลางๆอ่ะเหมือนอยู่คนละโลกอ่ะ ทำไมต้องยืนไขว้ขวาด้วยถามจริง เปลี่ยนอาวุธก่อนใช้ปืนเหมือนเดิม แต่ผมชอบใช้คาตาน่า โอ้ได้อีกแล้วเหรอมันได้บ่อยจังวะ โอเค มันน่าจะเพิ่มเลือดให้ด้วยนะถ้าเกิดเก็บสักอันนึงเป็นส่วนๆไป จริงๆผมเพิ่งสังเกตนะว่าเงาของ Bayonetta มันเป็นรูปปีกผีเสื้อเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไอผีเสื้อนั้นมันเป็นปีกจากไหน น่าจะเป็นพลังจากอีกมิติหนึ่งโคลอสเซียมเก่า โอเค ถ้าให้อ่านนี่คงชาตินี้คงไม่ต้องเล่นกันพอดี อันนี้เช็ค เมืองมอดไหม้ด้วยไฟหมดเลย แล้วดูเหมือนว่าไฟจะไม่ดับด้วย เอาสรุปเพราะกูเหรอเนี่ย <laughs> ไม่น่าไปยิงหน้าไปกระทืบไปตบหน้าเทพเลยมันเลยทำไฟไหม้เมืองเลยเนี่ย แล้วคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ เนี่ยมันน่าจะไหม้ในโลกจริงๆเลยเว้ยไม่น่าจะไหม้แค่ใน อะไรวะโลกเว้ยได้แกร็บไหนวะ เอ้าเมื่อกี้ไม่ให้แกร็บว่ะแกร็บไม่ได้แล้วว่ะ มันไม่น่าจะไหม้แค่ในโลกเป็นมนนะโลกกาลเวลา กล้องมันก็จะแพนจังเลยเว้ย นี่วิ่งเข้าไปแล้วก็จะตัดฉากอย่างสวยงาม ใช่ไหม จบไป chapter นี้ เมืองที่มอดไหม้ โอเคผมอยากรู้มากเลยว่าไอเหรียญที่มันหายไปเนี่ยมันคืออะไรวะ <laughs> อ๋อถ้าเราใช้ item เราโดนหักแต้มด้วยโอ้โหน่าเสียดาย ได้บอลโอ้ยตายตายตายเล่นทีนี้ต้องไปแก้มือใหม่ตลอดเลยนะเนี่ย โอเค Burning Ground มายิงกันต่อดีกว่า โอ้ ready fire นี่ไงเราความแม่นยำนี้ double headshot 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 ยิงตายไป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  double headshot double kill เออเออ เออหมดละ ใช้กระสุนโคตรเปลืองเลย ได้มา54แต้มBlue Wish Heart ผมก็ เอาเป็นเงินเหมือนเดิมแหละ โอเค เงินมันผมไม่ชอบซื้อของเวลาเล่นเกมตอนนี้ชอบเก็บตังค์ไว้แล้วพอเล่นจนจบเอ้าไม่ได้ซื้อหาอะไรเลยนะ <laughs> โอเคตอนนี้เราต้องเข้าไปโคลอสเซียมแล้วใช่ปะ เราออกจากเมืองแห่งความชิบหายวิกฤตมาแล้วไปลาก่อน The Cardinal Virtue of Fortitude เดี๋ยวว่าค่อยแปลชื่อใน chapter หน้าใน part หน้าแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวขอกลับไปแปลก่อนตอนนี้ยังงงอยู่เดี๋ยว save แป๊บนึง โอเคมา save เสร็จแล้วมาเดี๋ยวผมขอตัดไว้ที่ part นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วอย่าลืมกลับมาติดตาม Bayonetta ใน part ที่ 5 กันต่อไปแล้วกันนะผมใช่ part ที่ 5 อันนี้ part ที่ 4 นะกับ part ที่ชื่อว่าเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันสำหรับตอนนี้ในตอนเมืองมอดไหม้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะมันก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆบ้างรู้แค่ว่าเหมือนนางเอกจะเคยเจอหรือไม่เคยเจออ๋อต้องเคยเจอสิไอ้มังกรสองหัวมันก็ตัวเดียวกันแหละที่เคยเจอแล้วที่มันแดกเพื่อนเราไปนะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันเป็นหน้าเทพมาถ้าดูแล้วชอบอย่างไรเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็ติดตามตอนต่อไปด้วยครับผมอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ